สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่องน้ำมนต์แอสโนคลิปกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้มาเล่นเกม Roblox นะคะ แต่ว่าเราจะมาเล่นเกม Sushi Maker หรือว่าเป็นเกมทำซูชินั่นเองนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Let's go อย่างแรกนะคะเราก็จะใส่สาหร่ายก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวญี่ปุ่นนะคะ ชึบ อู้ ข้าวญี่ปุ่นน่ากินจังเลย โออิชิเนะ ข้าวญี่ปุ่นโอนโออิชิ โอเค เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะทุกคน อ่า เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะมาเลือกวัตถุดิบกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะเลือกแตงกวา ชึบ ชึบ อ่า เดี๋ยว ชึบ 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 เรียบร้อย เราจะเลือก ปูอัด <laughs> ชึบ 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 อ้าว ชึบ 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 ได้แล้ว ปูอัด เอ้ย ไม่ใช่สิ เลือก ไข่ ชึบ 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 อ่า หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบใส่ลงไปในข้าวญี่ปุ่นกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะราดซอสลงไปนะคะ ชึบ อู้ น่ากินมากๆเลย ม้วนเข้าไปเลย ได้แล้ว เราก็จะมาหั่นซูชิกันนะคะ ชึบ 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 อู้ น่ากินมากทุกคน โอ้โห
Wow.
สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดเรียงซูชิกัน ชึบ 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 แล้วก็จะตกแต่งหน้าซูชิ ตกแต่งด้วยปูอัด ฮิ ชอบกินปู ชอบกินไข่ปูมากเลย เมื่อกี้พูดว่าปูอัด <laughs> แล้วก็ใส่วาซาบิลงไปด้วย อืม เย้ได้แล้ว น่ากินมากๆเลย บันทึกภาพเอาไว้ดีกว่า ชึบ เดี๋ยวเราก็จะมาทำซูชิต่ออีกทีหนึ่งนะคะ ชึบ มาแล้ว มาทำซูชิต่อกันเลย เราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ โอ้ คนทำเกมแบบดีมากเลยทุกคน <laughs> ทำให้ข้าวเป็นแบบนี้ได้ด้วย อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่อย่างอื่นเข้าไปนะคะ เราจะเลือกแซลมอน โอ้ ได้แล้ว เราจะเลือกแตงกวาเหมือนเดิม เราชอบ <laughs> ชึบ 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 อืม เลือกแครอท ชึบ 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 ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ เดี๋ยวเราจะใส่วัตถุดิบลงไปในข้าวญี่ปุ่นนะคะ เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไปเลย โอเค ใส่อีกทีนึง โอเค แล้วก็ม้วนเลย ได้แล้ว แล้วเราก็จะมาหั่นกันเลยนะคะ ชึบ ชึบ โอ้ น่ากินมากๆเลยทุกคน <laughs> โอ้ ชึบ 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 แล้วก็ตกแต่งด้วยไข่ปูนะคะ <laughs> ตกแต่งหลายๆอย่างทั้ง เนื้อวาซาบิแล้วก็ไข่ปูเนาะ โอเค ส่วน ด้านข้างตกแต่งเป็นไข่ปู นี่เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะทุกคน ทุกคนชอบไหมคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ